ไหนคนอ่ะ
เออมันปีนขึ้นมา
มี spider ก็ยิงอัด spider เลย spider แตกง่าย
กระโดดทำไมพี่
สวย
ตีไม่โดนแล้ว ตีให้โดนโดนหน่อยสิ
เอ้ามึงนึกว่าตายแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ตายผมตีไม่ได้ผมไม่ถนัดอันเนี้ย หลังเข้าหลังเข้านะโบ
เด็ด
วิ่งวิ่งวิ่งไม่ออกแล้ว
ตีหัวตีโดนเพื่อนกันชิบหายเลยไอ้เหี้ย
ชันเลยชันเลยเข้าไปเลยดับสั้นอ่ะ
ว่าไอ้เหี้ยเจมส์ตาย
ทีเดียวทีเดียว
ขออาวุธที่ยังไม่ใช่กระบองดิแม่งอย่างกากเลย
นี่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 อันดับใหญ่ไปนี่
มาขึ้นมาบนเรือครับเอาของมาเก็บบนเรือ
ได้แล้วมาป่ะบอล
ไม่อ่ะ มันตีไม่ได้เหมือน spider มัน bug อะไรก็ไม่รู้อะ
อืมบัก
ได้ละได้ดาบ
เรือมาเรือมา คนละลำกันนะตะเกีย ไอ้เหี้ยบอล
ทางไหนทางไหน
ขวามือขวามือ
ไปหาพี่ปอนก่อนไปหาพี่ปอน
กูอยู่ข้างใน
เอออยู่ข้างในเลยมันน่าจะทิ่มข้างในอ่ะ มันทิ่มเราเลยว่ะ
พี่ปอนมันมาก็ตรงเลยตรงมาตรงมาผมอ่ะ
โดนยิงไอ้เหี้ยยัดแม่ ต้องเอาแล้วล่ะ
สรุปว่า
ต้องเอาต้องเอาต้องเอาเรือติดเรือติด
หน้ามือ
ผมโดนตัวแตกแล้วมันเยอะมากมันเยอะมาก
วิ่งไม่อยู่เนาะ
โอ้ยเหี้ยบนป้อมหมดเลยสี่ตัวไอ้สัตว์
เออวิ่งไม่อยู่วิ่งไม่อยู่ จอดหันหลังให้มันได้ปะ หรือว่าเราหันหลังให้มันอยู่
โอ้ย เราดันข้างอยู่ ไอ้นี่เราแตกขวากับ
ตรงป้อมตายหนึ่งตรงป้อมเกือบตายหนึ่ง
เราแตก
ไอ้เชฟหันหลังให้หน่อยเดี๋ยวกูไปยิงหน้าไม้
หันหลังหันหลังหันหลัง
หันหลังแล้วหันหลังแล้วหันหลังแล้ว
โอเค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 พอพอพอแค่นั้นแหละ
พี่หันหลังแล้ว แม็กพอพี่แม็กพอ
พอแล้วพอแล้วหยุดอยู่ไอ้เหี้ยเรือมันไหล
มันยิงไม่โดนมันยิงไม่โดนมันยิงไม่โดน
กำลัง warp ออก map ไป
โดนโดนโดนนัดนึงตายมันจะตาย อุ้ยตัวป้อมกูจะตาย
พี่ขอชื่อ map อีกรอบหนึ่ง
ในดิสเลยพี่
ดัตตี้พี่ดัตตี้มอเทนมั้ง
โดนหนึ่งนัด ตายหนึ่ง
เออสวยบอล ตัวขวาพี่ยิงเจ็บมาก
มึงตัดต้นไม้ข้างๆกูดิ มาใช้กู
มาแล้วนะ
กูตีตายแล้วตรงบอลกูตีเตียงกูตีเตียงอยู่
ผมมาเรือมาแล้ว
ตีตรงเตียงอยู่ตีตรงเตียงอยู่
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง
อุ้ยมันยิงกูมันยิงกู
แม็กหลังเข้าพี่แม็กหลังเข้าพี่แม็กหลังเข้า
กูแล้วกูจะเอาถุงเตียงให้แตก สัตว์เย็ดแม่นะหีเอ้ย
ไอ้เหี้ยสับไม่โดนว่ะ
บอลไหวไหมพี่
ตายหนึ่งป้อมตายหนึ่ง
สวยสวยสวยพี่
คนขับตาย เก็บ
โดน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 ผมอยู่โดน
ตายเก็บ
โอ้โหเยี่ยแม่นเย็ดแม่
สวยพี่
มี
โคตร
มี
โอ้ย
แม่นเลย
อีกตัวหนึ่ง
ใครเขาตีผมวะ
หมดละกูหมดละ
พี่บอลข้างล่างข้างล่างปีนอยู่พี่บอลข้างล่างข้างล่าง
เออกูเห็นแล้วกูหมดแล้วกูหมดแล้วกระสุนหมดแล้ว
กูเล่นล่างเรือให้อยู่ เฮ้ยมีเรือแดงมาอีกมีเรือแดงมาอีกไหวปะเนี่ยเย็ดแม่
หน้ากู เออสู้ไปสู้
พี่บอลตรงผมพี่ตรงผมตรงผม
แป๊บนึงแป๊บนึงกูหนึ่งหนึ่งอยู่
พี่ไปช่วยอยู่เกม
โอ้ผมล้มผมล้มมีใครมาชุบได้ไหมมีใครมาชุบได้ไหม
นะ
นาพวกพี่มาชุบให้หน่อย
มันถอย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 
โห มันไกลมากเลยนะไอ้รูปล่าสุดที่
เดี๋ยว
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ถ่ายลงในห้องรัดโอเอซิสแค่ตอน
ชุบไปชุบไปดิมึงชุบดิ
โอ้ไม่ชุบอะ
ไม่ขึ้นวะเอากูชุบไปแล้วเมื่อกี้ ไม่ขึ้นวะเหี้ย
ตอน
ว่าไงพี่
<coughs> รูปล่าสุดที่เองโพสต์ลงในรัด
ใช่พี่ใช่ใช่
เชี่ยโคตรของโคตรไกลกูต้อง
เข้าหลังมาให้หน่อย
หลายต่ออยู่อะ
ไว้
เออ
ล้มล้มล้ม บอลพี่บอลเรามาโดนยิง
ไม่กูไม่ได้อยู่บนป้อมแล้ว ขึ้นป้อมให้ กูตายกูตายกูยิงแรกกับมันเลย ขึ้นป้อมมันแล้วไปตีป้อมมันได้ปะ
เนี่ยกูตีอยู่เนี่ย
สวยครับ เกมเนี่ยชูพี่ได้ปะ
อุ้ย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 
ตายอยู่ผมตายอยู่ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยเฮีย
สัตว์กูจะตายเย็ดแม่
ตายได้พี่บอลตายหนึ่ง
โอ้ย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 กูตายกูตายกูตายปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
โอเคโอเค
ไปตีไปเคลียร์ป้อมมันเลยปล่อยกูเลยปล่อยกู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยสัตว์อุ้ยสัตว์อุ้ยอุ้ยโดนรัวกูโดนรัวกูโดนรัวไม่หยุดโอ้โหกูตายกูล้ม
เสียดายลูกธนูหมดแล้วไม่งั้นมัน หมดแล้ว
ชุบหน่อยได้ปะใครชุบกูได้ปะการอยู่ใต้เรือ
เอ้าผมตายเฉยเลยเอ้า
ไอเจมลงมาชุบก่อนได้ปะเจม
ได้ได้
โอ้ยกูตาย
แม่งไม่ได้โหดส้นตีนเลยกระจอกชิบหาย
มันแท้เรือเราอยู่ มันคือเรือเราตัวหนึ่ง
ผมลง
เราต้องโถมทำน้ำก่อนว่ะเดี๋ยวพี่เราต้องใช้น้ำเยอะมากเลยอะ มันแมปมันไกลมาก
สัตว์เอ้ยไม่มีน้ำว่ะ ตั้งเรือเหี้ยไอ้สัตว์ไปยิงทำอะไรไม่ได้อุ้ยอุ้ยอีกแล้ว
เดี๋ยวพี่ทำเครื่องสตัมปิ้งให้
อุ้ยพี่บักพี่บักพี่บัก
เอาไปจุ่ม
เหี้ย
บ่อน้ำข้างหน้าด้วย
กระสุนปืนเราหมดอ่ะดึงไว้จบนะดึงไว้จบนะ
วูชามีว่าวะ
ป่วยเอ้ยน้ำหมดอ่ะใครมีน้ำให้กูกินบ้างวะ
เจอวูชาดมั้งวะ
บนเรือ ผมทำ
เฮ้ยเราต้องชาร์จเรือมันคืนแล้วน่ะ ไปไม่ไหวละ ไหวอยู่ ไม่ไหวแล้วเก็บไปไม่ไหวละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตายตายตายตัวตายตัว
ซัดไปซัดไปรออยู่
ตายตายกลับเรือกลับป้อมตายหนึ่ง
เอา เออ
กลับป้อมตายหนึ่ง
บนเรือตายหนึ่ง
กลับป้อมตายหนึ่งกลับป้อมตายสอง
สวยพี่สวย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  เอาเลยพี่เอาเลยเลย
อุ้ยเหี้ยกูตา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 ย
เจ็บเหลือหก
อุ้ยอุ้ยโดนผมโดนผม
โอ้ยเคฟ โอ้ยกูล้มว่ะ
เหี้ยติดเลยวะ
พี่แม็กเกิดได้ยัง
มันติดอ่ะ
กำลังรอเกิดอยู่บอล
ดาบยาวมันติดอ่ะ
เกิดแล้วช่วยผมหน่อย
พี่บอลพี่บอลพี่บอลลงมาพี่บอล
เออเหี้ยโดนป้อมยิง
ผมช่วยได้ลงมาลงมา
เอ้าแล้วทำไมกูมาเกิดตรงนี้วะ
พี่บอลพี่บอลลงมาได้ไหม กิ้งลงมาพี่บอล
เกิดไอ้เหี้ยเอ้ย
แต่แล้ว
เออกูลงอยู่
เข้าไปไม่ได้ว่ะเหี้ยมันติด
อ่ะ ลงอยู่
อ่านลิง
ช้ามากติดเดินช้ามาก ชุบ ชุบเลยกด F ค้างเลย ไม่มียาวอ่ะมียา
ช่างมันเดี๋ยวฟาร์มอโล
ไม่มี
หมดแล้ว
ฟาร์มอโลข้างบนนี้ก็ได้ฟาร์มอโลทำน้ำเอาก็ได้
พี่บอลหลังเข้าตัวหนึ่งสโลแล้ว
ต้องไปตีบนป้อมมันให้ได้อ่ะ
กูเหี้ยกูตาย
มีเคียวป่ะในเรือเราลองดูเคียวดิ
มีอะพี่
เอาเลยลงไปเลย
ผมตายแล้วว่ะ
กวาดอโลแถวนี้หมด
จุบได้บอล
แป๊บแป๊บ
โอ้ไม่ทันว่ะบอลมันปั๊มเลย
โอ้ยเฮีย ป้อมแตกอยู่ป้อม
ยังไงมันก็ต้องลงมา มันอยู่อย่างนี้ไม่ได้ ตายหนึ่งตายหนึ่ง
อยู่ได้ดิถ้าของมันมีอะ
เดี๋ยวทำเครื่องสตัมปิ้งมา
60 60
โอ้กูตาย
ผมมีอาวุธให้
ขึ้นเรือมันได้ไหม
มันมีป้อมครบสอง
ดู pattern ป้อมมันไว้อะเดี๋ยวเราไปตั้งแบบนั้นมั่ง แบบนั้นน่าจะดี
มันแบบตั้งแบบเป็นมิดเลย
ต้องขึ้นไปป่วนเรือมันอ่ะ
โอ้มันยิงผมคนหนึ่ง ผมขึ้นไปได้อยู่
เออ
ขึ้นมาแล้ว อุ้ย เอายิงดิป้อมมึงอ่ะ อุ้ยอุ้ย
แล้วหลังปีไม่ได้วะ โอ้โหมันกันผมอะ
ไออันด้านหลังอ่ะมันเหี้ยมันตียากเว้ย
ไอพี่มันตีไม่โดนคนเลยเว้ย
เออ
กูแงะป้อมทางซ้ายอยู่ แงะฟรีแงะฟรี ไม่ฟรีแล้วมั้ง แงะฟรีแงะฟรีด้านซ้ายมันแงะฟรีตรงล้อ
มันลงไปมันลงไปกูแงะอยู่กูแงะอยู่ มันลงมาแล้ว แตกแตกแตกสวย
แตกไปเลย
เล่น
ด้านซ้ายก็แงะฟรีอย่างเงี้ยอุ้ย มาดิมึงมาลงมาลงมาลงมา ลงลง
ทีเดียวบอล
มึงลงลงมา
พี่ผมกันอยู่
ข้างหลังเข้าหนึ่งข้างหลังเข้าหนึ่ง
กู
พี่บอยพี่บอย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายสองเลยตายสองเลย
พี่บอยขึ้นมาบนเรือสักคนไปบนเรือหมดบนเรือหมดบนเรือหมดทุกป้อมเลย
เออจุบจุบ เออตีป้อมตีป้อมโฟลเลยโฟลยาวเลย
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ขอดับมือเดียวหน่อยดิ
มาเกิดข้างนอกหมดข้างนอกมีข้างนอกมีข้างนอกมีตัวหนึ่งเห็นไหมส
เก็บ
นี่
ไปเดอร์ขี่มาตัวนึง
ไปเก็บไปเก็บไปเก็บไป
เก็บ
สไปเดอร์ขี่มาคันนึงมันมาเติมมีคันนึงฮัลโหล
กูไปต่อ
รีบรีบรีบรีเลือดตัวเอง
แตะป้อมลำนี้ออกก่อนเถอะไอ้เหี้ยอย่างอื่นไม่รู้อ่ะ
ยังรู้ไอ้เหี้ยแถบป้อมไอ้สัตว์ตอนนี้
พี่ตามมาได้ไหมพี่
โอ้ยไกลเลย มันโอ้
เอาพี่มาทีละ map พี่ไม่ต้องมาทีละ map แบบมันได้เดียว
ใช่ใช่พี่ย้ายมาโซนหนึ่งแล้วน่าจะขยับไปอีกสักสองครั้งอะถึงจะถึงนู่นอะ
มาขึ้นไป อ๋อ
ไม่สนไอ้สัตว์แท้อย่างเดียว
เดี๋ยวผมตีคนให้พี่ เล่นป้อมเลย
นี่
เฮ้ยมาอีกมาโอ้โหเต็มเลย
อะไร
เออเดี๋ยว เรือเดี๋ยวพี่ฟาร์มกับหลมไปก็ได้
ได้
เออแล้วเดี๋ยวที่เหลือ เอาของไปเก็บในเรือพี่แล้วก็วาร์ปไปช่วยโซนนู้นเลย
ตรงตายหนึ่งตรง
ตายตายตายบนป้อมตายบนป้อมตาย
ตายหนึ่ง
ป้อมแตกหมดป้อมแตกหมดแล้วป้อมแตกหมดแล้ว
สู้เลย เฮ้ยเฮ้ย stamina มา
เฮ้ย เยอะเยอะ
วิ่งมาวิ่งมา
stamina
เยอะ
วิ่งถอยมาวิ่งถอยมาวิ่งถอยมา
อ้ายกูทุกหาสุด
โง่
โอ้โห นายทิ้งเราปอน
ตายตัวตายตัวตายตัวเฮ้ยกูก็ยิงเหมือนกันนะเนี่ย
นายทิ้ง
ตายตายตัว
มีคนขึ้นทางนึง
ตายตายตัว ความแม่นเป็นรองรูปหล่อเป็นหลอกว่ามาดิ เว้ยแล้วตายสองไว้
โอ้ยเชี่ยดาบฟันแบบ
มาดิ
ยอย
บล็อกทุกดอก บล็อกทุกดอกบล็อกทุกดอกบล็อกทุกดอกกูบอกเลยว่ากูบล็อกทุกดอกกูใส่ได้รัวกูบอกเลย ช่วงนี้กำลังใจกูมันเยอะมาดิ อีโถมเฟซโถม YouTube กูกัน เว้ย
โว้โว้โว้กูติด
โอ้โอ้โอ้ มาดิมาดิมาดิแลกกันไปมาดิมาดิมาดิเยอะนะเยอะนะ
ตั้งหลัก
โอ้
เยี่ยมคน
บอกบ้างก็ได้เพื่อน เพื่อนบอกบ้างก็ได้เพื่อน เพื่อนบอกบ้างก็ได้โดนตีเป็นลูกเลี้ยงเนี่ยนะมึง ข้างหลังมาอีก
อุ้ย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 
ไปร้าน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  ไปร้าน
ย้ายลำหน่อยย้ายลำหน่อย
โอ้โห
ออฟฟโล่ว่ะ โอ้แม่ง ธนูฮะ
เดี๋ยวฟอลโล่
ธนูสี่
มา
ไปป่วนเรือมันหน่อยไปป่วนเรือมันหน่อย
มาเต็มสูบเลย
ปิดไฟให้หน่อยดิใครก็ได้ปิดไฟบนเรือให้หน่อยดิ
กำลังวิ่งตามอยู่ ธงอะไรวะธงฟ้าปะ
ใช่ใช่ใช่ผมเรืออะไร
มันเอาของมาแจกมันเอาของมาแจกคนขับเรือแตกคนขับเรือแตก
กำลังวิ่งตาม
ไปป่วนบนเรือมันเร็ว
ปวดแล้วปวดแล้วคนขับเรือแตกคนขับเรือแตก
จะปี
เช้าดิวะ
อุ้ย ผมล่วงเรือ เรือเรานะ
วิ่งตามเรือไม่ทันว่ะเรือแม่งเร็ว
แตกแตกคนขับเรือแตก
เฮ้ยโถมขึ้นมาหน่อยทีม โอ้ยแล้ว
แตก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 
ป้อมแม่งตีอย่างยากเลยปอนบัฟฟาโลแม่งอย่างเกรียนกูบอกให้